ใครที่กำลังทุกข์กำลังเหนื่อย รู้สึกเหมือนชีวิตเต็มไปด้วยภาระที่แบกไว้ไม่สิ้นสุด ขอให้คุณเปิดใจฟังสิ่งนี้ เพราะบางทีคำตอบที่คุณเฝ้าตามหามานาน อาจซ่อนอยู่ในธรรมะเพียงไม่กี่ประโยคนี้เอง เมื่อได้ฟังแล้ว คุณจะรู้ว่าแท้จริงแล้วชีวิตไม่จำเป็นต้องแบกทุกอย่างเอาไว้ เราสามารถปล่อยวางและเบาสบายได้ ตั้งแต่เดี๋ยวนี้ นี่คือช่องแสงธรรมส่องใจ พื้นที่เล็กๆที่เราตั้งใจทำขึ้น เพื่อแบ่งปันแสงสว่างจากคำสอนของพระพุทธเจ้า ให้เป็นแรงบันดาลใจในการดำเนินชีวิต ให้ธรรมะเข้ามาเป็นเพื่อนแท้ในยามทุกข์ เป็นที่พึ่งในยามใจสั่นคลอน และเป็นพลังใจที่พาเราเดินไปข้างหน้าด้วยความสงบและเบิกบาน ทุกคลิปเราตั้งใจทำเพื่อให้คุณได้ฟังจนถึงที่สุด และให้เสียงแห่งธรรมช่วยปลอบประโลมใจในทุกๆช่วงเวลาแห่งชีวิต ในชีวิตนี้ไม่มีใครไม่เคยทุกข์ ไม่มีใครไม่เคยเจอกับเรื่องราวที่หนักหน่วงเกินกำลัง แต่สิ่งที่ทำให้เราทุกข์มากขึ้น ไม่ใช่เพียงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น หากคือการที่เรายึด เราแบก เราคิดว่าเราต้องแก้เองทุกอย่าง พระพุทธเจ้าสอนว่า ความทุกข์เกิดขึ้น เพราะการยึดมั่นถือมั่น เมื่อเรายึดในสิ่งที่เปลี่ยนแปลงไม่ได้ ใจก็ยิ่งเหนื่อย แต่เมื่อเรามองเห็นความจริงว่าทุกสิ่งเป็นอนิจจัง เป็นของชั่วคราว เราจะค่อยๆวาง ค่อยๆเบา และปลดภาระที่แบกไว้ออกจากใจได้ เหมือนกับการเดินทางไกล ถ้าเราถือของหนักไว้ตลอด เราก็จะอ่อนล้าและท้อแท้ แต่ถ้าเราเริ่มเรียนรู้ที่จะวางบ้าง ใจเราจะได้มีโอกาสพัก มีโอกาสสัมผัสความสุขที่แท้จริง ความสุขที่ไม่ได้ขึ้นอยู่กับสิ่งรอบตัว แต่เกิดจากใจที่รู้จักพอและปล่อยวาง เพราะแท้จริงแล้ว เราไม่ได้เกิดมาเพื่อแบกโลกทั้งใบ แต่เกิดมาเพื่อเรียนรู้ เพื่อวาง และเพื่อเดินไปข้างหน้าอย่างเบาสบาย การฟังธรรม การภาวนา จึงเป็นเหมือนยาที่คอยชำระใจให้ใสสะอาดขึ้นเรื่อยๆ เมื่อใจเบา เราจะมองโลกด้วยสายตาที่เปลี่ยนไป ทุกข์ก็ไม่ใช่สิ่งน่ากลัวอีกต่อไป แต่กลายเป็นครูที่สอนเราให้เข้มแข็งและอ่อนโยนในเวลาเดียวกัน เวลาที่ใจเราเจ็บ ที่เราทุกข์จนแทบหายใจไม่ออก หลายครั้งไม่ใช่เพราะสิ่งที่เกิดขึ้นภายนอก แต่เพราะความคิดในใจที่ซ้ำเติมตัวเอง เราแบกอดีตไว้ แบกความผิดพลาดที่แก้ใหม่ นาได้ แบกความคาดหวังของอนาคตที่ยังมาไม่ถึง ทั้งหมดนั้นกลายเป็นหินก้อนใหญ่ที่กดทับจิตใจเราไว้จนหนักอึ้ง แต่พระพุทธเจ้าสอนว่า สิ่งที่แล้วไปแล้วก็ปล่อยให้มันแล้วไป สิ่งที่ยังมาไม่ถึงก็ยังไม่ควรไปกังวล มีเพียงปัจจุบันเท่านั้นที่เป็นของจริงและอยู่กับเรา ถ้าเราเรียนรู้ที่จะหายใจเข้าอย่างรู้สึกตัว หายใจออกอย่างปล่อยวาง ใจก็จะเริ่มคลาย เริ่มเบา และเริ่มเห็นว่า เรายังมีพื้นที่ว่างเล็กๆที่สงบอยู่ข้างใน บางครั้งการแก้ปัญหาที่ดีที่สุด ไม่ใช่การดิ้นรนหาคำตอบ แต่คือการหยุด การพักใจ การยอมรับว่า ตอนนี้ฉันเหนื่อยแล้ว แล้วค่อยๆปล่อยวาง เมื่อใจเราได้พัก เราจะเห็นคำตอบที่ชัดขึ้นกว่าตอนที่ใจเต็มไปด้วยความฟุ้งซ่าน เหมือนท้องน้ำที่มีโคลนตม ถ้าเรายิ่งกวนน้ำ มันก็ยิ่งขุ่น แต่ถ้าเราวางเฉย ปล่อยให้น้ำค่อยๆนิ่ง ความใสก็จะปรากฏเอง ใจก็เช่นเดียวกัน เมื่อเรารู้จักนิ่ง รู้จักวาง ความสงบก็จะเกิดขึ้นเองโดยธรรมชาติ และในความสงบนั้นเอง เราจะค้นพบว่าแท้จริงแล้ว ชีวิตไม่ได้ต้องการการแบกมากมายอะไรเลย สิ่งที่เราต้องการจริงๆมีเพียงใจที่เบาสบายและรู้จักพอ เมื่อเราเรียนรู้ที่จะพอ ความสุขก็จะไม่หนีเราไปไหน มันอยู่ตรงนี้ อยู่ในทุกลมหายใจ ดังนั้น ถ้าวันนี้คุณรู้สึกว่าทุกข์เหลือเกิน เหนื่อยจนอยากจะยอมแพ้ ขอให้คุณลองฟังธรรมะในใจของตัวเอง ลองวางสิ่งที่หนักไว้บ้าง แล้วคุณจะพบว่า เราไม่จำเป็นต้องใช้ชีวิตไปกับการแบกเสมอไป บางครั้ง แค่เรียนรู้ที่จะวาง ก็เพียงพอที่จะทำให้ชีวิตเราเบาสบายอย่างที่ไม่เคยรู้สึกมาก่อน หลายครั้งที่เราคิดว่าความทุกข์คือศัตรู เราจึงพยายามหนีมัน ต่อต้านมัน หรือผลักไสมันออกไป แต่จริงๆแล้ว ความทุกข์คือครูผู้ยิ่งใหญ่ เพราะมันเข้ามาเพื่อบอกเราว่า ยังมีบางสิ่งในใจที่เรายังไม่เข้าใจ ยังไม่ยอมรับ หรือยังไม่ได้ปล่อยวาง พระพุทธองค์ตรัสว่า ทุกข์เป็นสิ่งที่ต้องรู้แจ้ง ไม่ใช่สิ่งที่ต้องหนี หมายความว่าเมื่อเรากล้าที่จะเผชิญหน้ากับความทุกข์ มองมันด้วยใจที่สงบ เราจะเริ่มเห็นว่าความทุกข์ก็เหมือนแขกที่มาเยือน มันไม่ได้อยู่กับเราตลอดไป มันมาแล้วก็ไป เหมือนเมฆบนท้องฟ้าไม่ว่าจะหนาทึบแค่ไหน สุดท้ายก็ต้องเคลื่อนผ่าน เหลือเพียงท้องฟ้าที่กว้างใหญ่และใสกระจ่างอยู่เบื้องหลังเสมอ ใจเราก็เช่นเดียวกัน ไม่ว่าจะเจอทุกข์หนักแค่ไหน สุดท้ายก็ยังมีความสงบเป็นพื้นฐานอยู่ภายใน เพียงแต่เรายังไม่เคยหยุดมองให้ชัด เมื่อเรารู้จักมองความทุกข์อย่างมีสติ ความทุกข์ก็จะเปลี่ยนจากภาระที่กดทับ กลายเป็นบทเรียนที่สอนให้เราเติบโต จากสิ่งที่เคยทำให้เราอ่อนแอ กลับกลายเป็นสิ่งที่หล่อหลอมให้ใจเราแข็งแกร่งและอ่อนโยนในเวลาเดียวกัน และที่สำคัญ เราจะเริ่มเห็นความจริงว่า ไม่มีใครบนโลกนี้เกิดมาเพื่อแบกทุกอย่างเอาไว้ แต่ทุกคนเกิดมาเพื่อเรียนรู้ที่จะวาง เมื่อใจเริ่มปล่อยวางได้ทีละเล็กทีละน้อย น้ำหนักที่เคยแบกก็เบาลง ทางเดินชีวิตที่เคยมืดมนก็ค่อยๆมีแสงสว่างส่องทาง เมื่อเราเริ่มตระหนักรู้ว่าความทุกข์ไม่ใช่สิ่งที่จะต้องหลีกเลี่ยง แต่เป็นสิ่งที่จะต้องมองตรงๆอย่างเข้าใจ ใจของเราจะค่อยๆอ่อนลง และพร้อมเปิดรับสัจธรรม หลายคนอาจสงสัยว่า ถ้าไม่ต้องแบกแล้ว จะทำอย่างไรกับสิ่งที่เจอในชีวิต คำตอบคือ ไม่ใช่การทิ้งชีวิต แต่คือการวางใจให้ถูกต้อง ภายนอกเรายังทำหน้าที่ ยังทำงาน ยังดูแลครอบครัว ยังสู้เพื่อสิ่งที่จำเป็น แต่ภายในใจเรากลับไม่แบกมันอย่างเคย เพราะเรารู้แล้วว่า ความทุกข์ที่แท้จริงไม่ได้มาจากสิ่งภายนอก แต่มาจากการที่ใจเราไปยึดกับสิ่งเหล่านั้น ยึดว่าเขาต้องเป็นอย่างนี้ ยึดว่าสถานการณ์ต้องเป็นอย่างนั้น และเมื่อไม่เป็นดั่งใจ ความทุกข์จึงเกิด แต่เมื่อเราปล่อยวางความยึดมั่นลงทีละนิด ใจเราก็เบาขึ้นทีละหน่อย เหมือนคนที่เคยสะพายกระสอบหนักไว้บนหลัง แล้วค่อยๆเอาของออก จนสุดท้ายก็เหลือเพียงตัวเปล่าที่ก้าวเดินได้อย่างอิสระ พระพุทธองค์จึงสอนให้เราไม่ใช่เพียงแค่ต่อสู้กับความทุกข์ แต่ให้รู้จัก เข้าใจ ความทุกข์ เพื่อที่เราจะไม่เป็นทาสของมัน และยิ่งเมื่อเราฝึกสติ ฝึกสมาธิ ฝึกให้ใจอยู่กับปัจจุบัน เราจะเห็นชัดเจนว่า ความทุกข์ที่เคยทำร้ายใจเรา แท้จริงแล้วเป็นเพียงเงา เป็นเพียงสิ่งที่ผ่านเข้ามาและผ่านไป ดังนั้น ผู้ที่กำลังทุกข์หนักในวันนี้ อย่าลืมว่า คุณไม่จำเป็นต้องแบกมันไว้คนเดียว ไม่จำเป็นต้องเก็บมันไว้นาน เพียงแค่หายใจเข้าลึกๆ แล้วบอกตัวเองว่า ฉันเลือกที่จะวาง ความสว่างก็จะเริ่มเกิดขึ้นในใจ แม้เพียงเล็กน้อย แต่พลังนั้นยิ่งใหญ่เกินกว่าที่คิด นี่คือเหตุผลว่า ทำไมธรรมะถึงเป็นเสมือนแสงไฟ ที่ส่องให้เราเห็นหนทางในวันที่มืดมนที่สุด เพราะธรรมะไม่ได้สอนให้เราหนีชีวิต แต่สอนให้เราเข้าใจชีวิต และใช้ใจที่เบาในการเดินต่อไป อย่างมั่นคงและสงบ ทุกข์ที่เรากำลังเผชิญ ไม่ว่าจะเป็นความกดดันในงาน ความผิดหวังในความรัก หรือแม้แต่ความเหนื่อยล้าจากการสู้ชีวิต แท้จริงแล้วเป็นสิ่งที่ทุกคนต้องพบเจอ ไม่มีใครในโลกนี้รอดพ้นจากทุกข์ได้เลย แต่สิ่งที่แตกต่างคือ ใครจะทุกข์มากหรือทุกข์น้อย อยู่ที่วิธีที่เรามองและตอบสนองต่อทุกข์นั้น ถ้าเราแบกไว้ จมอยู่กับมัน ใจก็ยิ่งหนัก แต่ถ้าเราเรียนรู้ที่จะมองทุกข์เป็นครู มองมันเป็นเพื่อนที่เข้ามาเตือนใจ เราก็จะค่อยๆเห็นความจริงของชีวิต และใจเราจะเบาขึ้นเรื่อยๆ ลองคิดดูว่าตลอดชีวิตที่ผ่านมา ทุกเรื่องที่เราเคยคิดว่าทุกข์จนทนไม่ไหว สุดท้ายมันก็ผ่านไปจนได้ ไม่มีทุกข์ใดอยู่กับเราตลอดไป ความจริงข้อนี้คือพลังอันยิ่งใหญ่ที่จะทำให้เราไม่ต้องแบกมันอีกต่อไป การฟังธรรม การนั่งสมาธิ หรือแม้แต่การหายใจเข้าออกอย่างรู้ตัว คือเครื่องมือที่พระพุทธองค์มอบให้ เพื่อให้เราคลายพันธนาการจากความทุกข์ ไม่ต้องรอให้ถึงวันที่สมบูรณ์แบบ ไม่ต้องรอให้ทุกปัญหาหายไป แต่เริ่มต้นได้เดี๋ยวนี้ ณ ขณะที่เรากำลังหายใจ และยิ่งเราฝึกใจให้อยู่กับปัจจุบัน เราจะยิ่งเห็นชัดว่า สิ่งที่เราคิดว่าเป็นภาระหนักนั้น ส่วนใหญ่เกิดจากความคิดและความยึดติดของเราเอง พอใจรู้เท่าทัน ภาระก็เบาลงทันที ดังนั้น ผู้ที่กำลังฟังอยู่ในตอนนี้ ขอให้รู้ไว้เถิดว่า คุณไม่ได้อยู่คนเดียวในเส้นทางนี้ ทุกคนต่างเคยทุกข์ แต่ทุกคนก็สามารถวางทุกข์ได้ ถ้าเพียงแค่กล้าที่จะหันกลับมาฟังเสียงหัวใจของตัวเอง และเปิดใจรับแสงสว่างแห่งธรรมะที่กำลังรออยู่ตรงนี้แล้ว หลายครั้งที่เราแบกทุกข์เอาไว้แน่นในใจ ไม่ใช่เพราะทุกข์นั้นใหญ่เกินจะรับไหว แต่เพราะเรายึดไว้แน่นเกินไป เราปล่อยให้ความคิดความคาดหวังและความผิดพลาดในอดีตมาผูกมัดตัวเรา จนใจเราอ่อนล้า แต่ถ้าเราลองวางลงบ้าง แม้จะเพียงเสี้ยวหนึ่งของความทุกข์ เราจะสัมผัสได้ทันทีว่าใจเบาขึ้น เหมือนคนที่วางหินก้อนหนักออกจากบ่า ร่างกายโล่งขึ้นทันทีโดยไม่ต้องทำอะไรเพิ่มเติม การวางทุกข์ไม่ได้หมายความว่าเราต้องหนีปัญหา หรือไม่รับผิดชอบชีวิต แต่คือการมองปัญหาด้วยใจที่สงบ ไม่ใช่ใจที่เต็มไปด้วยความโกรธความกลัวหรือความกังวล เพราะเมื่อใจสงบ ปัญหาก็เล็กลง และทางออกก็ชัดขึ้น ธรรมะของพระพุทธองค์สอนเราอย่างเรียบง่าย ทุกสิ่งเกิดขึ้นแล้วก็ดับไป ไม่มีสิ่งใดคงอยู่ตลอดกาล ทุกข์ก็เช่นกัน มันเข้ามาแล้วก็จากไป ไม่ต่างอะไรจากก้อนเมฆที่ลอยผ่านท้องฟ้า จะใหญ่จะดำหรือจะหนาแค่ไหน สุดท้ายก็ไม่สามารถอยู่บนฟ้าได้ตลอดไป เพราะฉะนั้น ถ้าเราฝึกใจให้รู้จักการปล่อยวาง ใจเราก็จะไม่ต้องเหนื่อยกับการแบกสิ่งที่ไม่มีวันอยู่กับเรา และเมื่อใจวางลงได้ สิ่งที่เหลืออยู่ในใจคือความสว่าง ความเบา และความอิสระ ทุกครั้งที่เรานั่งลงภาวนา หรือแม้แต่เพียงนั่งเงียบๆสูดลมหายใจเข้าลึกๆ แล้วปล่อยออกอย่างช้าๆ เรากำลังเรียนรู้การอยู่กับปัจจุบัน และในปัจจุบันนี้เอง ไม่มีความทุกข์ใดใหญ่เกินไป มีแต่ใจที่รับรู้และวางลงได้เสมอ เหมือนกับการถือแก้วน้ำไว้ในมือ ยิ่งถือไว้นานแขนก็ยิ่งเมื่อย แต่ถ้าเราเรียนรู้ที่จะวางแก้วลงบนโต๊ะ แขนเราก็หายเมื่อย ใจเราก็เป็นเช่นนั้น เมื่อเรียนรู้ที่จะวาง ความทุกข์ก็ไม่ใช่สิ่งที่ต้องแบกอีกต่อไป พุทธธรรมที่พระพุทธองค์ทรงมอบไว้ให้เรา ไม่ได้สอนให้เราหนีจากทุกข์ แต่สอนให้เราเรียนรู้ที่จะอยู่กับมันอย่างเข้าใจ ทุกข์ไม่ใช่ศัตรู ทุกข์คือครู ทุกข์คือสัญญาที่บอกให้เราหันกลับมามองใจของเราเอง เมื่อใดที่เรารู้จักทุกข์ เมื่อนั้นเราก็เริ่มต้นเดินบนเส้นทางแห่งการดับทุกข์ เพราะทุกข์ไม่มีวันอยู่ค้ำฟ้า เหมือนดวงตะวันตกแล้วก็ลับไป เช้าวันใหม่ก็มาถึงเสมอ เช่นกัน ความทุกข์ผ่านไป ความสงบความเบิกบานก็จะกลับคืนมา ดังนั้น การปล่อยวางไม่ใช่การสูญเสีย แต่คือการคืนอิสระให้กับหัวใจ ทุกครั้งที่เราฝึกหายใจอย่างมีสติ ทุกครั้งที่เราฝึกภาวนา ทุกครั้งที่เรายอมให้อภัยทั้งตัวเองและผู้อื่น นั่นคือการวางก้อนหินหนักที่เคยแบกไว้ลงทีละก้อน จนวันหนึ่งใจเราจะเบาพอที่จะก้าวเดินไปข้างหน้าอย่างมั่นคง จำไว้นะว่าชีวิตนี้สั้นเกินกว่าจะปล่อยให้ความทุกข์ครอบงำ เราเกิดมาไม่ใช่เพื่อแบกโลกทั้งใบไว้บนบ่า แต่เพื่อเรียนรู้การอยู่กับโลกอย่างสงบ ทุกความเจ็บปวดทุกบาดแผล ล้วนเป็นบทเรียนให้เราแข็งแรงและเข้าใจชีวิตมากขึ้น และสุดท้ายจงเชื่อมั่นว่าไม่ว่าตอนนี้คุณจะทุกข์หนักเพียงใด ภายในใจคุณยังมีแสงสว่างที่ไม่เคยมอด เพียงแค่หันกลับมามอง ฝึกวาง ฝึกปล่อย และฝึกอยู่กับปัจจุบัน คุณจะพบว่าแท้จริงแล้ว เราไม่จำเป็นต้องแบกอะไรไว้เลย เพราะใจที่เบาคือใจที่เป็นอิสระ และนั่นคือของขวัญล้ำค่าที่สุดของชีวิต